สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่เลยครับ TV015 Hoctor Hogback นะครับ นี่ volume 2ล็อตญี่ปุ่นเลยนะครับ สำหรับใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับ สำหรับกล่องนี้นะครับก็จะมีอยู่ 3 ชิ้นนะครับ เป็นตัวโมเดลเสาแล้วก็ฐานนะฮะ มาเริ่มกันที่ตัวโมเดลกันก่อนครับ Hoctor Hogback นะครับนี่ จะเป็นคุณหมอนะครับศัลยกรรมนะครับ ที่สร้างซอมบี้ให้กับโมเรียนะฮะนี่ มีการผ่าตัดตัวเองด้วยนะ <laughs> สำหรับตาปั๊มของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ BP 2010 China นะครับ ถือว่าเป็นที่ต้องการทีเดียว แล้วก็เสาของเขานะครับก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ มีเขียนว่า 2G 2G นะ 2G แล้วก็จะมีฐานครับฐาน เห็นไหมเบเรโต2009 Made in China 2G เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบครับ ก็แค่ จึ๊กจึ๊กจึ๊กอย่างนี้ง่ายมาก ไม่มีหมุดครับง่ายฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ฝักเรียบร้อยไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการรีวิวนะครับผมเรียกได้ว่าเจาะลึกประเด็นต่างๆแน่นอนครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าคุณชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ